ทางลื่นครับเดินเอาดีกว่าลื่นซะและ้วในเวลาตีห้าสิบห้านาทีนะครับตีห้าสิบห้านาที อคนเดียวไม่ไดมก่อนวิ่งช่วยรดกันเกิดใบิวได้ด้วยนะคะดื่ก่อนวิ่งช่วลการเกิดใิวได้นะคะตัดก้านนี้ได้เลยนะคะผุไม่่ถุงน้ำใครร่วงเนี่ยแล้วขอน้ำเหรอ มีใครยังหิวอยู่ไหมไม่หิวเดือดตาหนาใช่เลยนะเป็นรใคาเขียวเอมอเหยียดเียอยางงีแล้วเราก็ไปต่อยกันในป่าเลยเมื่อกี้มั้งอ่ะหมดย่าหดย่วดูก่อนไปอะ mày đâu hẹn nha đấy vào đều sẵn sức xí đâu quái đấy vào ơi anh tử เถวหน้าฝนลื่ใช้ได้เลยครับ ูทางลื่นครับเดินเอาดีกว่าวิ่งแล้วหลอลื่นลมเดี๋ยวอกาสพักไว้ในตัวครับสำหรับระยะทาง34.5้าค่อยๆไปดีกว่า เรียบแล้วไปกันตอนนี้น่าจะสัก7-8กิโลเมตรเหนื่อยนะครับสวยมากครับบรรยากาศยามเช้าลุ่มลื่นม,มากเลยครับที่นี่อ่างเก็บน้ำห้อยตือครับ ลงครับเิ่นด้วยวเดินดีกว่านี่แะครับบรรยากาศของการวิ่งเทล ก็จะหยดได้เห็นธรรมชาติแล้วก็สองข้างทางก็สวยงามครับเขารู้แล้วครับขอบคุณมากครับ เกือบผิดทางแล้วครับต้องขอบคุณพี่เออที่ททช่วยเตือนครับหมดสภาพครับหมดสภาพครับขอเดินก่อนวิ่งนะครับยังไงก็เหนื่อยแต่สนามนี้ดีครับดีกว่าอะไรละสนาม พราะว่าฝนตกไม่ฝุนวิ่งได้เรื่อยๆครับถนนหน,น,นทางก็ดีครับนี่ครับดูได้เลยทางดีมีเซเครับ You got a mind, but even that could change. You could flip the gray matter like some batter in your brain. That's why I say, fake it till you make it, eh? And if you play that game, then you just might make a change. Rearrange all the bad, to okay. Take the worst, that's saying, turn to a Put 'em on display. I'm repeating your brain till you're feeling all my pain. Oh. Never slow yourself down. You You can still go Even when there's no hope You can still go I never answered a no Man, I still go Go, go เข้าไปครับเป็นทางชันครับลองยากจริงๆ เอามาถูกทางใช่ไหมมีมาร์กอยู่ถูกไม่ว่ามาผิดทางซะแล้ว ที่ประมาณผิดทางจะเห็นมาร์กอยู่น่าจะถูกอยู่เล่นซะแล้ว ดีนะครับที่ทคนอื่นเขาทิ้งห่างไปเลวเราเลยเดินคนเดียวไม่เกะกะใครท <c oughs> างลื่นมากครับ่านด้วย หมดแล้วว่า้ยมีแต่ถนนเลยวิ่งเร็วอะไรเงี้ยเขาเลยเดี๋ยวรอนานาไปกันต่อเจอด่างขังหมดเข้าไป บอกว่าเหลืออีกเจ็ดกิโลเมตรครับเดี๋ยวเราวิ่งข้างหางเก็บน้ำแล้วเราก็จะไปวิ่งที่ทุ่งนาครับจริงน่ารักครับ can <laughs> <laughs> still go, even when there's no hope, can still go. I never answered a no man, I still go, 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 go. มันม,มีหัวเห่าอยู่ข้างๆกล้องครับเนี่ยฟูๆเลยมาจจะสอดโลไม่สอดโนมบันไกลจังวะ ได้ครับนีเจ้าสิะเบียใช่ไหมครับใช่ไหมผมจำได้ผมจำได้ที่ครับไม่ใช่ผมจำได้พี่ครับจำได้พี่อเปรบุนนตัลไมาเด้สามหนึ่กศูนย์ ไปแล้วครับสำหรับเทล34.5กิโลเมตรครับสบภาพ <c oughs> นี่ครับเหรียญแล้วก็นี่เสื้อฟินิเชอร์นะครับสวยงามมากเลยแต่สภาพตอนนี้ดูได้ครับเท้า <c oughs> พังแล้วด้วย โอเคก็คลิปนี้ลาไปก่อนครับคลิปหน้าจะพาไปที่ไหนอีกติดตามไว้นะครับบ๊ายบาย